ครูหงขาทำไมคุณแม่สมัยนี้ถึงห้ามหยุดสวยคะ
โหเราจะได้ยินคำพูดคำนี้จากคุณหมอหลายคนเลยเนาะวันนี้ความเป็นผู้หญิงอะเราสังเกตดูนะวันไหนที่เราดูแบบเราสวยเป็นพิเศษเราแต่งหน้าดีเราแต่งตัวดีเราอยากออกไปเจอคนข้างนอกไหมเป็นใช่ไหมเออเป็นคุณแม่ก็เหมือนกันเพราะว่าในจินตนาการของความเป็นคุณแม่หลายๆคนก็จะบอกว่าเป็นอีเพิงอยู่ที่บ้านอะบางคนก็จะใช้คำนี้เนาะต้องหน้าสดต้องผมฟูต้องแต่งตัวแบบสบายๆแต่จริงๆอะไม่ใช่นะคะผู้หญิงเราอะมีความสุขจากอะไรจากความสวยใช่ป่ะแล้วเราแต่งตัวสวยไปเพื่อใครเพื่อตัวเอง และเพื่อลูกและสามีด้วยนะคะเพราะว่าพลังงานมันส่งถึงกันได้โดยเฉพาะสิ่งแวดล้อมรอบข้างถ้าแม่มีความสุขลูกก็จะมีความสุข ถ้าแม่มีจิตใจที่สงบลูกก็จะมีจิตใจที่สงบเป็นการที่เราอ่ะให้เกียรติคนอื่นด้วยเวลาที่เราแต่งตัวสวยเพราะว่าก็จะให้เกียรติสามีเราไงเออคนนี้ภรรยาเราเขาแต่งตัวดีเนาะ เออให้เกียรติลูกเราด้วยคนนี้แม่ผมนะเพราะว่าเขาแต่งตัวดีเขาให้เกียรติกับสังคมภายนอกด้วยเพราะฉะนั้นการเป็นคุณแม่วันนี้ถ้าคุณแม่แต่งตัวดีนะคะก็เป็นการให้เกียรติสามีแล้วก็เป็นการให้เกียรติลูกของคุณแม่ด้วยค่ะเป็นแม่อย่าหยุดสวยนะคะ